คนมีภาษีอยู่ตรงที่ว่าได้แบ่งพลังจิตของพระศาสดามาไว้ที่ตัว พระพุทธเจ้าช่วยเราเป็นอรหันต์ตั้ง 50% เนี่ยทั้งพุทธกาล ใช้อำนาจจิตสะกดจิตของเรา พระพุทธเจ้านะฮะใช้อำนาจจิตของท่านนะสะกดจิตของเราให้เรามีสมาธิ อย่างเอกอกเวลาเราฟังธรรมพอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ย เพียงเห็นหน้าเราก็มีสมาธิแล้ว เห็นหน้าพระพุทธเจ้าเท่านั้นเราเกิดสมาธิแล้ว ไม่ใช่ไม่เช่นนั้นแล้วก็นางทาสีคนนึงจะไปแขวนคอตาย ที่ต้นไม้ เชือกก็แขวนไว้เรียบร้อยแล้ว เอาคอ สอดเข้าไปในห่วงแล้ว กำลังจะกระตุกเชือกให้ขาลอยขึ้นไป พระพุทธเจ้า เดินเฉียดไปเห็นหน้า นางทาสีคนนี้ใจยังไม่รู้เป็นพระพุทธเจ้าซะด้วยซ้ำนะ ใจคอเกิดปิติขนพองสยองเกล้าขึ้นมาแหมดีใจเหลือเกินเห็นพระรูปโฉม เลิกคิดฆ่าตัวตายในขณะนั้นเลยนี่เป็นเพราะอะไร เพราะอะไรอำนาจนี้ อำนาจจิตเข้าไปสะกดให้คนคนนั้นน่ะเกิดการระงับทุกข์อย่างฉับพลัน ทุกข์จนจวนเจียนจะอยู่ในโลกไม่ได้แล้วจะฆ่าตัวเองแล้วเพียงแต่เห็นหน้าพระพุทธเจ้าอย่างนี้ไอ้ความทุกข์หายเป็นปลิดทิ้งหมดคิดดู แล้วคนอย่างนี้น่ะเพียงแต่ฟังธรรมประโยคเดียวก็มีดวงตาเห็นธรรมแล้วเพราะพลังจิตพุทธเจ้าน่ะไปสะกดจิตเขาเอาไว้ ไปบำบัดไอ้ความอารมณ์ที่เป็นทุกข์ออกไปแล้วไปสร้างสมาธิให้เกิดกับเขาคนนั้นเพราะฉะนั้นคนในครั้งพุทธกาลฟังเทศน์พับเดียวกันเดียวก็บรรลุประโยคเดียวก็บรรลุเราบอกว่าบรรลุกันง่ายง่ายได้กันอย่างนี้สมัยนี้ฟังธรรมจนหัวดำเป็นหัวหงอกก็ไม่เห็นบรรลุทั้งผู้เทศผู้ฟังมันต่างกันนี่นะนี่นั่นพุทธเจ้าแสดงนี่ปุถุชนกับปุถุชนแสดง มันก็ต่างกันนี่ครับเรื่องก็คือไม่งั้น เลขที่145ถามมาว่าอาตมาเคยได้รับคำพูดจากเพื่อนว่าในเมื่อเวลาในหลวงเสด็จเข้าไปในปูชนียสถานต่างๆอาทิเช่นพระอุโบสถพระแก้วเป็นต้นแล้วไม่ถอดฉลองพระบาทออกเป็นความจริงหรือไม่ถ้าจริงจะผิดประเพณีทางศาสนาหรือไม่ไม่ผิดครับเพราะอย่าลืมว่าการแต่งยูนิฟอร์มในเครื่องแบบเช่นทหารบกทหารเรือข้าราชการพลเรือนในเครื่องแบบนะครับหรือแม้กระทั่งสากลตามแบบนิยมทางตะวันตกเขาถุงน่องรองเท้านี่ถือเป็นเครื่องแบบอย่างหนึ่งถ้าขาดเสียกลับเป็นการไม่เคารพต่อสถานที่ ยกตัวอย่างเช่นเราแต่งตัวยูนิฟอร์มแต่เป็นในโบสถ์ฝรั่งครับแล้วเราถอดรองเท้าถอดถุงออก ฝรั่งจะมองหน้าเราว่าไอ้นี่มันโอหังไม่เคารพโบสถ์ของกูแน่เป็นอย่างนั้น เมื่อประเพณีไทยเราดัดแปลงตามตะวันตก ต้องมีถุงน่องรองเท้าแต่งเครื่องแบบอยู่ในยูนิฟอร์มแต่งชุดสากล ถ้าไปถอดรองเท้าเสียอีกกลับจะเป็นการไม่เคารพต่อสถานที่เพราะเราถือธรรมเนียมตะวันตกนี่ ถอดถุงเท้ากลับไม่เป็นการเคารพสถานที่ข้อนี้มีพระมหาสมณะวินิจฉัยมาแล้วในหลวงรัชกาลที่ 5ได้ตั้งเป็นปัญหาทูลถามสมเด็จมหาสมณะเจ้ากรมยาวชิรยานวโรรส มาเมื่อสมัย50 กว่าปีมานี้แล้วในปัญหาเรื่องนี้แหละแล้วก็มีสมณะ วินิจฉัยเด็ดขาดว่าถอดรองใส่รองเท้าได้ไม่ผิดเพราะถือตามธรรมเนียมวัฒนธรรมตะวันตกการใส่รองเท้าเป็นเครื่องแบบอย่างหนึ่งที่ให้เกียรติกับสถานที่จึงไม่เป็นการผิดอะไรนะฮะ วันนั้น ท่านอาจารย์ตอบปัญหามิสเตอร์ซัตตันแต่งหนังสือปู่พุทธวจนะทำให้รู้อะไรอะไรดีขึ้นอีกแต่ไฟฟ้าขัดข้องจึงอยากจะให้ช่วย ตอบใหม่ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไปและถ้าเลิกใช้หนังสือเล่มนั้นแล้วควรจะใช้หนังสือเล่มไหนแทนในมหาวิทยาลัยจึงจะดีเพราะหนังสือเล่มนั้นทำลายพุทธศาสนาโดยตรงและโดยอ้อมเหตุใดพระภิกษุในปัจจุบันจึงไม่ค่อยมีความหมายต่อสังคมและบางคนก็ว่าเป็นกาฝากของสังคมด้วยนักศึกษาสำหรับข้อ2นี่ก็เพราะว่าปัจจุบันนี้น่ะทางโลกเขาดึงงานออกจากวัดไปหมดโดยที่พระเราก็ เฉยๆเนื่อยๆปล่อยให้เขาดึงไปโดยที่ไม่ดึงกลับมาเป็นของเราเองเช่นปัญหาเรื่องโรงเรียนในวัดที่ผมพูดมาตั้งแต่มาบรรยายที่นี่วันแรกแล้วว่าพระเราเองน่ะปล่อยให้เขาทำทั้งที่ก็อาศัยที่วัดเราก็ไม่ไปคิดไปควบคุมโรงเรียนหรือไป จัดการ ไปเป็นเจ้าของครอบงำโรงเรียนเหล่านั้นแล้วปล่อยให้ทางโลกเขามาจัดการแทนเราหมดเพราะฉะนั้นเราต้องโทษตัวเราครับ ว่าเราเองน่ะเป็นผู้ทำลายเราเองทำลายความเป็นปูชนียะของตัวเราเองของพระเราเองคือไอ้งานบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยทำมามีประโยชน์ต่อสังคม เราก็ปล่อยมือไปให้ทางโลกเขาดึงไป โดยที่ตัวเราเองไม่ตื่นตัวในการที่จะหวงแหนงานเหล่านั้นที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเช่นงานเรื่องโรงเรียนอย่างเงี้ย เราปล่อยให้ทางโลกเขาดึงไปหมดพระเราไม่ไปควบคุม แล้วที่พระเราไม่ไปควบคุมเขาก็อ้างว่าพระเราไม่มีความรู้มีความรู้มาจากการเรื่องโรงเรียนได้อย่างไรอันนี้ก็อยู่ที่ว่ารากฐานการศึกษาพระเราจะเอาอย่างยุคเก่าแค่สอบสนามหลวงบาลีนักธรรมไม่ได้ไปแล้วเราต้องตื่นตามโลกต้องเรียนรู้วิชาการต่างๆทางโลกแล้วข้อสำคัญคือว่าต้องมี ต้องแบ่งหน้าที่ของพระครับพูดง่ายๆว่าพระจะต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นพระนักศึกษาที่มีอนาคตไม่แน่นอนหมายความว่าอาจจะศึกษาลาเพศก็ได้อย่างนี้เราก็ไม่ห้ามหวงอะไรแต่ต้องมีพระอีกกลุ่มหนึ่งจะต้อง ถวายพรหมจรรย์ ต้องมีพระประเภทนี้ที่กล้าถวายพรหมจรรย์แล้วก็อยู่เป็นหลักชัย ของชาวบ้านดึงงานต่างๆเอาไว้งานโรงเรียนงานเผยแผ่พระที่จะทำงานควบคุมงานโรงเรียนก็ดีหรือเป็นงานเผยแผ่ก็ดีจะต้องยอมถวายพรหมจรรย์ตัว ปฏิญาณตัวไม่สึกแล้วทำงานต่อไปเนี่ยอย่างนี้จะสามารถดึงปูชนียะกลับมาได้เพราะการที่ พระเราอยู่ในฐานะเป็นนักเทศน์นักธรรมที่มีชื่อเสียงผู้คนเคารพมากๆเนี่ยแล้วอยู่ๆสึกไปเนี่ย เขาชาวบ้านเขาก็อย่างทุกวันนี้นะฮะเขาหาว่าพระเราเนี่ยไปเรียนเมืองฝรั่งกลับมาได้ปริญญากลับมาแล้วก็มาสึกกันเป็นแถวแถวแถวเขาตั้งข้อหากล่าวหาพวกนักเรียนในวิทยาลัยทางโลกเขาอะบอกเอาเปรียบชาวบ้านเอาเงินเอาทองของชาวบ้านไปเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศกลับมาแล้วก็มาสึกก็มา รับราชการตำแหน่งสูงๆเป็นการแย่งอาชีพชาวบ้านเขาเขาตั้งข้อหาอย่างนี้เขาตั้งข้อหาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งออกเป็น สองประเภทประเภทที่บวชตลอดชีวิตประเภทที่เป็นนักศึกษาเอานักศึกษานี่เราก็ไม่ได้ตำหนิอะไรเพราะการบวชก็เป็นการเรียนชนิดหนึ่งแล้วเมื่อบวชเรียนไปแล้วสึกไปก็ไม่ใช่เป็นคนชั่วคนเลวอะไรไปทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองก็อีก เราต้องการคนสึกที่เป็นข้าราชการก็ตามที่เป็นพ่อค้าคหบดีก็ตามถ้าได้บวชมาจากพระสึกไปอย่างนี้กลับจะเป็นการช่วยพดุงศีลธรรมของโลกให้ดีขึ้นเพราะอย่างน้อยท่านเหล่านี้ก็ไม่ได้ไปทำชั่วถึงกับติดคุกติดตารางอะไรได้ผ่านการศึกษาทางธรรมะอย่างดีมาแล้วเราต้องมองทั้งแง่ดีแง่เสียครับไม่ใช่ไปมองแง่หาว่าพระสึกแล้วไม่ดีอย่างเดียวอย่างที่เขาตำหนิเพราะเขาไม่เข้าใจว่าพระสึกก็คนไทยสึกแต่ทำงานก็อยู่ให้กับชาติเป็นพลเมืองคนหนึ่งเหมือนกันทำไมจะมาตั้งข้อตำหนิพระที่สึกนี่ต้องแก้กันเป็นเปลาะๆในเรื่องนี้นะครับ